สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Piggy ใช่เหมือนเดิมเลย แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่น skin มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ The Male Malevolent ตามนี้นะ ก็เคียวช่างใหญ่ยิ่ง ไป ไม่เสียเวลา เริ่มกันเลย
A few moments later.
โอเค ได้เป็นแล้ว โอเค ถ้าเดินล่ะ ถ้ายืนปุ๊บก็ใช่ดูดี แล้วถ้าเดินล่ะ โอเค ทำไมเหมือนคนป่าจังเลยอืมโอเคเดินมาชนเองซะงั้น อ้าว โอ้ย มานี่มะโอเคเหลือประมาณสองคนสุดท้ายใช่ไหมะอืม นี่ไงคนสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย นี่ เย่ชนะ ฝากกดติดตามด้วย จบคลิป